ครับรุ่นกันว่ากันพี่น้องของหนุ่มสตง ครับพาลังเทียไปลังบาดพี่น้อง ไปออกมาก็เสียบแต่งัว <laughs> ครับของหนุ่มสตง ใครอยู่ดอกทั้งนี่เขาเจ้าบ่เลี้ยงงัวตัวบ่ใครเลี้ยงงัวปานใด เขาเจ้าปลูกอ้อยเป็นส่วนหลาย
สตง
มาครับหนุ่มสตงพี่น้อง
พร้อม พร้อมแล้วสตงเจ็ดสิบเจ็ดสิบราคา
ราคา ราคาสองเจ็ดศูนย์พี่น้องของหนุ่มสตงพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไปครับหนุ่มสตง ครับของหนุ่มสตง ลำโตก็จากสีจันจันอยู่ด้วยพี่น้องของหนุ่มสตง กับสองเจ็ดศูนย์ราคา กับสร้างขีฟ้ามันบ่มีพี่น้องเล็งออกมาเลยครับออกไป เล็งออกมาเลย ครับถ้าไม่มีกี่ฝ่ามันก็ปล่อยซาออกไปก็ได้ถาทานดนถ้ามันไม่มีกี่ฝ่าเขาก็เกี่ยวปล่อยได้พี่น้อง โค้งโตลากก้นของหนุ่มสตงนี่ วาย ขึ้นสูงสูงทำไมข้อซาแต่บัด กลับกันผู้ใดยานมันหายพี่น้องเอามาจุดเนี้ยมันแจ้งเด้อบอกไฟ กลับออกมาเลยถ้ามันแจ้ง